ต่อไปนะครับก็คือเป็นการจัดนะตัวนี้ แล้วก็เพิ่มเส้นตัวนี้ เส้นตัวนี้มันเป็นถ้าในไฟล์ cad มันจะเป็น hidden เราก็ใส่เข้าไป hidden ตัวนี้นะฮะตัวนี้ ถ้าเราเอาตัวนี้ก็จบไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าลองสังเกตว่าตัวนี้นะครับมัน hidden เฉยๆนะ ถ้าเราต้องการ map ทั้งหมดแล้วก็คลิกไปเลือกแล้วก็ map ไปเรื่อยๆ ครบด้านนอก แต่ประเด็นคือไอ้ตัวเนี้ยมันคือ hidden เหมือนกัน แต่ว่าเป็นเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆเสารับกลางพื้นตัวนี้นะครับกลางกลางมานั่งตัวนี้ ถ้าเราคลิกเข้าไปเห็นไหมฮะเราจะเห็นว่าเขาเขาไม่เปลี่ยน เหตุผลของการไม่เปลี่ยนเนี่ยก็คือว่าเส้นตัวนี้คงจะสั้นเกินไปไม่ไม่เป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันอาจจะเป็น hidden ที่เล็กกว่า hidden ตัวนี้สักเท่าหนึ่งนะครับอ่าเรื่องหนึ่งนะเปลี่ยน hidden นะแล้วอันที่สองก็คือว่าเรามองว่า grid line ตัวเนี้ยมันยาวเกินไป มันยาวเกินไปในช่องไฟของมันยาวเกินไป เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นสักครึ่งหนึ่งก็ได้อะครึ่งหนึ่งของของ grid line เลยเพราะวิธีการเปลี่ยนนะครับ ก็คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นี้ที่ที่วิดีโอเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ไปที่ manage นะครับ เลือกตัวตัวเดิมนะตัวนี้นะ additional setting แต่เราไม่เลือกที่ตัวสไตล์ละเราต้องมาตั้ง pattern เองเลยทำ pattern เส้นขึ้นมาเองนะครับ ตัวนี้นะ line pattern คราวนี้ตัวที่เราจะเปลี่ยนมีอะไรบ้าง เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราจะเปลี่ยนตัวที่เป็น hidden นะครับ เราก็มาที่ hidden ดู ที่เป็นชื่อ hidden ตรงๆเลยคือตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ edit edit เขา เราจะเห็นว่านี่คือการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าของมันว่ามันจะยาวเท่าไหร่ แล้วก็มีระยะห่างเท่าไหร่ ถ้าตัวนี้เราต้องการให้มันเป็นหายครึ่งหนึ่งอ่ะถูกไหมเราก็อาจจะใช้คำว่า hidden h ตัวทีตัวทีก็เป็น hidden ก็เป็นเอ่อ h d อ่ะสมมติใช้ตัวนี้นะ ขีด s เล็กลงไปกว่า hidden ธรรมดาหนึ่งอ่ะหนึ่งตัว โอเคไม่ใช่ตัวนี้นะครับ จาก สี่จุดเจ็ด ก็จะกลายเป็น สองจุดสาม สมมุติสมสมมุตินะ แล้วตัวนี้จาก สอง ให้กลายเป็นหนึ่งเอาเอาแค่นี้ผมเอาแค่นี้นะหนึ่งกับ สองจุดสาม หรือจะให้ยาวกว่านี้นิดนึง สองจุดห้า ไหม ผมกลัวจะมันจะใหญ่เกินไป ผมเอา สอง กับ หนึ่ง แล้วกัน สอง กับ สอง สอง กับ ห้า ลองดู โอเค ชื่อนี้นะครับ แล้วก็โอเคไป มันก็สร้างชื่อมาให้ใหม่ตัวนึงนะครับอ๋อผมไปสร้างตัวนี้แล้วมันมันมันนั่นนะ ปกติผมน่าจะน่าจะ new เนาะมันก็ new ขึ้นมาแล้วตั้งชื่อมันใหม่ อย่างเงี้ย ตั้งชื่อมันใหม่ เอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน เป็นตัวนี้แล้วผมก็โอเค เป็นหนึ่งตัว หรือผมจะลอง new new แล้วก็ center ดู แก้ที่ center เลยดีกว่า ผมว่ามันง่ายกว่าเยอะ ตัวนี้ แล้วก็ edit มาเลย edit ให้มันเป็นชื่อ เราจะสังเกตว่าเนี่ยมันเป็นตัวยาวนะฮะแล้วก็เว้นนะครับแล้วก็ยาวนะครับเห็นไหมฮะ ก็เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นสัก เอาก่อนเดี๋ยวก่อนโทษที C ตั้งชื่อก่อน C center ขีด S และจาก สิบสอง ให้กลายเป็นหกนะฮะแล้วก็จาก หก ให้เป็นสามมาประมาณนี้เลย โอเค โอเคไป เมื่อกี้ไปเลือก new ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้กลับมาเปลี่ยนที่ตรงนี้ ถ้าเราอยากเปลี่ยนสี เช่นตัวนี้อยากให้เป็นสีที่มัน อย่างอื่นเนาะเป็นสีส้มสมมตินะครับผมก็ไปที่เดิม แต่คราวนี้ไปที่ line style ละ ไปบวกแล้วก็เอาขึ้นมาใหม่นะครับ center ก็ ซี ที ขีด S โอเคตัวนี้นะเปลี่ยนสี ให้เป็นสีสมมติเป็นสีส้ม center ให้เป็นสีส้มสมมตินะครับแล้วแต่เรานะแล้วตัวนี้ก็เปลี่ยนตัวที่เราตั้งค่าเมื่อกี้นี้ครับเนี่ยมา ซี ที เอส ก็คือตัวตัวนี้มันเป็นของ line pattern เห็นไหมแต่ตัวนี้มันเป็นไอตัว line style แต่เอาตัวนี้ให้เป็น line pattern แล้วก็ apply ไปโอเคไป หลังจากนั้นตัวนี้เราก็เปลี่ยนให้เป็น ซี ที ใช่ไหม ซี ที เอส มันก็จะกลายเป็นสีส้มแล้วก็ วี ที่เล็กกว่า ส่วนตัวนี้เราบอกว่าให้มันเป็นตัวเล็กกว่าก็คือตัวนี้เป็น เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ตั้งเนาะ เลือก line style ตัวนี้ผมก็บวกเข้าไปอีกตัวหนึ่ง new ขึ้นมาเป็น hidden s d ขีด s เปลี่ยนชื่อมันขึ้นมาใหม่ตัวหนึ่ง แล้วก็ตัวหลังตัวนี้ให้เป็น h d ขีด s ตัวที่เราตั้งไว้ ตัวนี้ แล้วอยากให้เป็นสีอะไรอ่ะผมว่าตัวนี้ให้เป็นสีอ่อนๆหน่อยให้เป็นสีเทาตัวนี้ หรือเทาตัวนี้ก็ได้ให้เห็นน้อยๆหน่อย apply โอเค แล้วก็มาเลือกสองตัวนี้แค่ตัวนี้ ให้เป็น H D S ตัวนี้ เห็นไหมครับมันก็จะกลายเป็นมีเส้นปะขึ้นมาแล้วคนละคนละขนาด แล้วก็เหมือนเดิมก็ map เข้าไป นะฮะ map กับตัวอื่น มันก็จะขึ้นมา เป็นวิธีการ ปรับ เส้นหรือเปลี่ยนเส้นหรือเขียนขึ้นมาใหม่นะครับ น่าจะวิดีโอเก่าๆผมก็น่าจะมีเนาะส่วนตัวนี้อ่ะเป็นไหนๆก็มาถึงตรงนี้แล้วเปลี่ยนตัวนี้ ลูกศรตัวนี้เราไม่เอาสมมุตินะครับไม่เอาตัวนี้ผมเข้าไปที่ edit เลือกไปที่ตัวนี้เห็นไหมฮะ arrow นะผมเปลี่ยนให้มันเป็น เล็กลงแต่ว่าเป็นทึบนะครับ ประมาณนี้ งั้นตัวที่เราไม่เอาคือพวกนี้ไม่เอาเพราะมัน มันเป็นเส้นหลายๆเส้นแล้วก็คลิกแล้วก็ บวกลากเข้ามาเลยครับ แบบนี้ ตัวหนังสือเนี่ยควรนะครับควรที่จะลองปรับดูให้มันเท่าๆกัน เลือกบวกนะครับมา ถ้ามันตรงกันเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีเส้นปะขึ้นมาให้นะครับอย่างนี้ แล้วก็ leader มานั่งนะครับ ขยับ ให้ตรงกัน มานั่งคอสลอผิวขัดมันอ่ะ double click ลากเอาเลยครับ Ctrl X เอาเอาออกแล้วมาใส่ตัวนี้ ให้เป็นตัวเดียวกัน ตัวนี้ลบทิ้ง เลือก แย่เข้าไปตรงที่ตำแหน่งที่เราต้องการบิดแค่นี้ให้เอียงหน่อย ขยับให้มันตรงกันกับตัวบน ประมาณนี้ตัวนี้ถ้ายาวเกินไปก็ขยับ ก็ลองจัด จัดไปจัดมาอย่างนี้แหละครับ ตัวนี้ยอมให้ใหญ่หน่อยหนึ่งใหญ่กว่าทางนี้ให้เห็นว่าเป็นทางเข้าประมาณนี้นะครับ อันนี้ถามว่าเราใช้ไหมไม่ใช้นะครับ ไม่ไม่ได้ใช้อันนี้ แต่นี้เก็บไว้ก่อน เพราะว่าตัวนี้ดึงมาเดี๋ยวจะใช้ชื่อตัวนี้ครับ โอเคนะครับ ลองดูลองปรับ dimension ดู ลองปรับเอ่อพวก เส้นดูนะครับ เส้นสีขนาด อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปแล้วกัน